ปรากฏการณ์กฤษดาบารมีก้องฟ้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ เมื่อครั้งทรงมีพระอิสริยยศ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ และทรงมีพระชนมายุครบ ยี่สิบ พรรษา บรรลุนิติภาวะ และอยู่ในฐานะที่จะรับราชสมบัติเป็นองค์รัชทายาทสืบไป สถาปนาสยามกุฎราชกุมาร พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เฉลิมพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์ บดินทรเทพยวรางกูล สิริกิติยะสมบูรณ์สว่างควัฒน์ บรขัตติยราชสันตติวงศ์ มหิตละพงศะอดุลยเดช จักรีนเรศ ยุพรา ชวิสุทธิสยามกุฎราชกุมาร โดยพระอิสริยยศ สยามกุฎราชกุมาร ถือเป็นพระองค์แรกในสมัยการปกครองระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย ในครั้งนั้นทางรัฐบาลไทย โดยจอมพลถนอมกิติขจร นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น ได้กำหนดให้มีพระราชพิธี สถาปนาเฉลิมพระนามาภิไธย โดยกำหนดให้มีพระราชพิธีต่างๆ ในการเฉลิมพระกิตติยศตามตำแหน่งทุกประการ โดยเริ่มจากพระราชพิธีการจารึก พระสุพรรณบัตรพระนามาภิไธยรวมทั้งพระราชลัญจกร คือตราประจำพระองค์ จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า พระราชพิธีศรีสัจจปาน และการเสกน้ำพระพิพัฒน์สัตยา วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ทักษิณานุปทาน ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวัง ในวันเดียวกัน ขณะที่พระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาและพระราชพิธีสถาปนาเฉลิมพระนามาภิไธยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จัดขึ้นณพระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิต เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาที ของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ท่ามกลางมหาสมาคม อันประกอบด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทั้งฝ่ายทหารและพลเรือน และคณะทูตานุทูต โดยในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ ในการพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาในการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มีพระราชดำรัสความว่า ข้าพเจ้าผู้เป็นสยามกุฎราชกุมาร จะรักษาเกียรติยศและอริยศักดิ์ ซึ่งพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานไว้ด้วยชีวิต จะจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมือง จะซื่อสัตย์ต่อประชาชน จะปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่าง โดยเต็มกำลัง สติปัญญาความสามารถและโดยความเสียสละเพื่อความเจริญสงบสุขและความมั่นคงไพบูลย์ของประเทศไทย จนตราบเท่าชีวิตร่างกายจะหาไม่ กฤษดาบารมีนานับประการ ขณะเดียวกันราชกิจจานุเบกษา ประกาศฉบับพิเศษเล่มที่ แปดสิบเก้า ตอนที่ สองร้อย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ประกาศสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เป็นรัชทายาทสืบสันตติวงศ์ ความตอนท้ายอ้างถึงพรพระราชทาน ในประกาศสถาปนาองค์รัชทายาทครั้งนี้ ให้ทรงพระเจริญสิริสวัสดิ์ ทรงมั่นอยู่ในขัตติยราช ธรรมทศพิธอันเป็นหลักของผู้ปกครองบ้านเมืองในสยามประเทศนี้ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ทั้งบุญญานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช และเทพยดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอภิบาล รักษาให้ทรงวัยวัฒนายุการทรงพันธ์สุภละปฏิภาณ คุณธนสารสมบัติพิพัฒน์มงคล วิบูลสุขผล สกลเกียรติยศ ปรากฏกฤษดาบารมีมโหฬาร ตลอดจิรัฐิติกาลเทิน และกฤษดาบารมี ขององค์มกุฎราชกุมาร ก็ปรากฏดังพรพระราชทานนับตั้งแต่วันนั้นเอง ปฏิบัติการอุกอาจ กันยายนทมิฬ เพราะในวันเดียวกันนั้น ราว สิบสองนาฬิกา ในวาระมหามงคลของบ้านเมือง ห้วงเวลาแห่งความปิติสุข ของพ้องพระสงฆ์นิกรไทยนั้น ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ในพื้นที่ใจกลางเมืองหลวงของประเทศไทย เป็นข่าวคึกโครมไปทั่วโลก เมื่อชายอาหรับจำนวนสี่คน สมาชิกองค์กรปาเลสไตน์ ขบวนการกันยายนทมิฬ หรือ Black September ซึ่งเพิ่งก่อเหตุสะเทือนขวัญ ในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกที่นครมิวนิกเยอรมนี ได้ลักลอบปีนรั้วเข้าไปภายในบริเวณ สถานทูตอิสราเอล ถนนเพลินจิตกรุงเทพมหานคร ทางด้านกลุ่มโจรทั้งสี่ ได้ใช้อาวุธปืนกล ที่ซ่อนมาในชุดสากล ขู่บังคับ กวาดต้อนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รักษาการดูแลความปลอดภัย และเจ้าหน้าที่สถานทูต พร้อมครอบครัวคนไทย ออกไปจากสถานทูต ก่อนเข้าควบคุมตัวอุปทูต หัวหน้ากองการกงสุล และเจ้าหน้าที่สถานทูตชาวอิสราเอล รวมทั้ง เอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศกัมพูชา ที่มาติดต่องานในช่วงเวลาดังกล่าว รวมตัวประกันทั้งหมด หก คน ไปควบคุมไว้บนชั้นสองของอาคารสถานทูต ในขณะที่นายรีอาวีนอามี เอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย ได้เดินทางไปร่วมพระราชพิธีสถาปนานาม มกุฎราชกุมาร ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม ที่อาจถือได้ว่าเป็นเพราะกฤษดาบารมีของมกุฎราชกุมารแห่งประเทศไทย ที่ทำให้รอดพ้นจากการควบคุมตัว ข้อเรียกร้องจากผู้ก่อการร้าย ทางนี้ขบวนการก่อการร้ายกลุ่มนี้ ได้ยื่นเงื่อนไขที่เป็นหลักประกันความปลอดภัยของตัวเอง และข้อเรียกร้องหกข้อ ให้ปล่อยเพื่อนร่วม รัฐบาลอิสราเอลทำตามข้อเรียกร้อง เหตุการณ์ระทึกขวัญและข้อเรียกร้องทั้งหมด ได้ถูกส่งรายงานไปถึงจอมพลถนอมกิติขจร รัฐมนตรี และเอกอัครราชทูตอิสราเอล ที่รายงานต่อไปอย่างนางโกดาแม นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลสมัยนั้นทันที และคณะรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศ ได้เรียกประชุมด่วน โดยเฉพาะในประเทศไทย บุคคลสำคัญในรัฐบาลของไทยได้ไปปักหลักติดตามสถานการณ์ที่โรงเรียนมาแตเรอีใกล้กับสถานทูตอิสราเอล ที่ใช้เป็นกองบัญชาการติดตามสถานการณ์ มีการจัดกำลังเสริมล้อมสถานทูตไว้ทุกด้าน รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติการพิเศษเตรียมพร้อม ซึ่งในขณะเดียวกันผู้แทนมุสลิมที่ร่วมในพระราชพิธีนัดจะไปรวมตัวกันที่หน้าสถานทูตอิสราเอล เพื่อสวดคัมภีร์กุรอานอ้อนวอนให้ขบวนการชาวอาหรับยุติปฏิบัติการ อีกด้านมีรายงานถึงความเคลื่อนไหวของกลุ่มนิสิตนักศึกษาหกสถาบัน ประกาศจะระดมพลไปที่หน้าสถานทูตเพื่อเรียกร้องให้กลุ่มโจรยุติการกระทำ เช่นเดียวกับประชาชนที่ทราบข่าวเริ่มไม่พอใจกลุ่มก่อการร้ายที่ก่อเหตุในวันมหามงคลของไทย ในสถานการณ์ตึงเครียด จอมพลถนอมพร้อมด้วยแกนนำคนสำคัญของรัฐบาล ได้ร่วมประชุมฉุกเฉิน และมอบหมายให้กับพลตรีชาติชายชุนหวัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงประเทศ ยศและตำแหน่งในขณะนั้น ให้ติดต่อขอเอกอัครราชทูตอียิปต์ประจำประเทศไทย มาช่วยเจรจา พร้อมกับล่ามชาวไทย ส่งนาชาติและเสทวีเจรจา ขณะเดียวกันจอมพลถนอมก็ได้ตัดสินใจ มอบหมายให้พลตรีชาติชาย พร้อมกับพลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์เสนาธิการทหารและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นตัวแทนเข้าไปเจรจา โดยให้มีอำนาจสั่งการในปฏิบัติการ จากฝ่ายรัฐบาลไทยเพื่อป้องกันเหตุผิดพลาด และด้วยความเชี่ยวชาญ ในเรื่องการเจรจาต่อรองของพลอากาศเอกทวี รวมถึงรัฐมนตรีต่างประเทศอย่างพลตรีชาติชาย โดยเฉพาะพลอากาศเอกทวี ประธานสภาโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเพิ่งนำนักกีฬาไทยไปร่วมการแข่งขันเยอรมนี และได้ร่วมในเหตุการณ์กันยายนทมิฬ ที่มิวนิกมาไม่นาน ทำให้การเจรจาในขั้นต้นถือว่าลุล่วงไปด้วยดี และในนาทีเป็นนาทีตายระหว่างที่คนทั้งโลกติดตามผลการเจรจาของตัวแทนรัฐบาลไทย กับกลุ่มโจรนั้น มีหลายเหตุการณ์จากการบอกเล่าและบันทึกความทรงจำของคณะเจรจา โดยเฉพาะพลอากาศเอกทวีและพลตรีชาติชาย ไม่ว่าจะเป็นเหตุสุ่มเสี่ยงจะจบลงทางร้าย กลายเป็นโศกนาฏกรรม เมื่อผู้ก่อการร้ายทำระเบิดมือร่วงลงพื้นระหว่างพูดคุย จนต้องโดดหลบหาที่กำบังกันทั้งสองฝ่าย แต่โชคดีที่ระเบิดด้าน หรือที่สอง รัฐมนตรีคณะเจรจาฝ่ายไทยได้เล่าไว้ตรงกันถึงการใช้หลักจิตวิทยาพูดคุย หยิบยกข้อดีข้อเสีย โน้มน้าวให้ยุติปฏิบัติการ และข้อเรียกร้องที่รับรู้ไปทั่วโลกแล้ว ตลอดจนการชวนสนทนาไปถึงชีวิตส่วนตัวเพื่อลดความตึง เครียด แต่ที่พิเศษจริงๆนั่นก็คือ การจัดสิ่งอำนวยความสะดวกตามที่สมาชิกขบวนการก่อเหตุทางด้านอาหารน้ำดื่ม โดยเรื่องนี้ทั้งเสทวีและรัฐมนตรีชาติชายก็ให้ข้อมูลตรงกันไว้ว่า มีการจัดเมนูพิเศษสำหรับชาวอาหรับที่เปิดลิ้มรสอาหารไทยและติดใจจนต้องร้องขอ รวมถึงเชลยที่ถูกคุมตัวก็ได้มีโอกาสรับประทานที่จัดหาไปให้ จนเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การเจรจาบรรลุผลก็ว่าได้ และภายหลังเรียกเมนูที่จัดไปให้นี้ว่าข้าวหมกไก่กู้ชาติ จนกระทั่งการเลือกเครื่องดื่มอย่างไวน์ที่พลตรีชาติชายใช้ไหวพริบบวกความรู้ทางประวัติศาสตร์ เลือกชั้นดีที่ผลิตจากประเทศที่มีประวัติศาสตร์เกี่ยวโยง และสร้างความรู้สึกที่ดีกับกลุ่มผู้ก่อการชาวปาเลสไตน์ ชี้ให้เห็นวันสำคัญของชาติ เหนืออื่นใดมีประเด็นสำคัญที่ถูกบันทึกไว้ โดยพลอากาศเอกทวีและพลตรีชาติชาย ถึงการเจรจาครั้งประวัติศาสตร์ ที่ทำให้เหตุรุนแรงยุติโดยไม่มีเลือดตกออก อย่างที่หวั่นกันนั้น ส่วนสำคัญที่ต้องถือว่าเป็นการแสดงถึงพระบารมีแผ่ไพศาล ของในหลวงรัชกาลที่เก้า องค์รัชทายาทและพระราชวงศ์ไทยที่รับรู้กันไปทั่วโลก เมื่อคณะเจรจาจากประเทศไทย โดยพลอากาศเอกทวีได้แจ้งแก่หัวหน้าและสมาชิกกรม Black September ถึงวันสำคัญของประเทศไทย ได้บอกกับพวกเขาไปว่า วันนี้เป็นวันมงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาเจ้าฟ้าชาย ขึ้นเป็นมกุฎราชกุมารให้เห็นแก่วันสำคัญของคนไทย โดยหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการตอบกลับมาว่า ไม่ทราบมาก่อนเลย ว่าวันนี้ เป็นวันสำคัญของชาวไทย เขามีความเสียใจมาก ผู้ก่อการร้ายกลับใจ หลังจากนั้นทางฝ่ายก่อปฏิบัติการสะเทือนขวัญครั้งนี้ ได้ขอเวลาไปปรึกษาหารือกันอีกครั้ง กระทั่งเที่ยงคืนก่อนเข้าสู่เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นั่นเอง หัวหน้าขบวนการชาวปาเลสไตน์ได้แจ้งกับคณะเจรจาของรัฐบาลไทยว่า ได้ตัดสินใจที่จะยุติปฏิบัติการครั้งนี้ โดยขอให้จัดเครื่องบิน พาเขาส่งออกนอกประเทศด้วยก่อนเช้า และขอให้พลอากาศเอกทวี และพลตรีชาติชายร่วมไปส่งด้วย เหตุการณ์ทั้งหมดนี้จึงจบลงด้วยดี เมื่อราวหกนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ชาวปาเลสไตน์สมาชิกทั้งหมดสี่ของขบวนการ กันยายนทมิฬ ได้ขึ้นรถบัสที่จัดไว้ เพื่อไปขึ้นเครื่องบินสายการบินไทย บินไปลงยังกรุงไคโรประเทศอียิปต์ พร้อมกับคณะเจรจาของรัฐบาลไทย ที่เป็นตัวประกันความปลอดภัย ร่วมเดินทางไปด้วย สิบเก้า ชั่วโมง กับเหตุการณ์ก่อการร้ายครั้งแรกที่เกิดขึ้นในไทย กับห้วงเวลามหามงคลของบ้านเมืองไทย ทั้งหมดจบลงด้วยดี พร้อมกับความโล่งอกของประชาชนคนไทย และคนทั่วโลก พระบารมีไกลๆก้องโลก ขณะที่ภาพลักษณ์ของประเทศไทยโดยรวมที่ถูกกล่าวขานกันมานานแล้ว ในเรื่องของความเป็นบ้านเมืองแห่งความสงบ สันติ ผู้คนเป็นมิตร ที่สำคัญคือคนไทยเองก็เชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเมือง บุญญานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช เทพยดาชั้นฟ้า คุณพระศรีรัตนตรัย ที่ปกป้องรักษาบ้านเมืองไทย รวมถึงพระบุญญาธิการแห่งบุรพกษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ทรงอยู่ในทศพิธราชธรรม องค์พระประมุข และพระราชวงศ์ไทย เกียรติกำจรไกล ได้รับการยอมรับนับถือไปทั่วโลกตอกย้ำ หลังเหตุการณ์จบลง เลขานุการสถานทูตอิสราเอลและภรรยา ที่ถูกจับเป็นตัวประกันในสถานทูต ให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศไว้ว่า หากไม่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งประเทศไทยแล้ว เราก็คงไม่ได้รอดชีวิตเป็นแน่ เมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืน พวกกองโจรบอกว่าจะปล่อยตัวเชลย เพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และแน่นอนหมายรวมถึงกฤษดาบารมี ของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ ประจักษ์แจ้งนับตั้งแต่วันที่ทรงได้รับการสถาปนา ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช